สวัสดีครับนักเรียน ชั้นม .หก ที่เรียนวิชา ฟิสิกส์นะครับ กับ อาจารย์นิคม อุ่นใจทุกคนนะครับ วันนี้ ครูอยากจะนำเสนอ อธิบายเกี่ยวกับ ตัวอย่างการคำนวณ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับของเรื่อง ฟิสิกส์อะตอม หลังจากที่เรียนได้ศึกษา ในรายละเอียดในใบความรู้แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง บอกว่า จงหาควอนตัมของพลังงาน ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ หกจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ คราวนี้นะครับแนวคิดก็คือ หาควอนตัมของพลังงานจาก สมการ epsilon เท่ากับ เอช เอฟ epsilon เท่ากับ เอช เอฟ ตัวคล้ายๆตัว E อ่านว่า epsilon นะครับ ในที่นี้ถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์ เรียนฟิสิกส์ต้องรู้จักวิเคราะห์นะครับ รู้จักแยกแยะตีโจทย์ออกมาเห็นว่า โจทย์บอกอะไรครับ บอกความถี่ที่เรียนจากบทที่แล้วนะครับความถี่ ก็คือตัว F นะครับ F ก็คือเท่ากับ หกจุดห้าศูนย์ คูณ สิบกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ใช่ไหมครับ และอีกตัวหนึ่ง ที่เรียนต้อง รู้แต่ว่า รู้แล้วจาก จากบทที่แล้วนะครับเรื่อง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือตัว H นะครับ H เป็นค่าคงที่หรือค่าคงตัวของพลังค์นะครับ นักฟิสิกส์ที่ชื่อแม็กพลังค์นะครับเป็นค่าคงที่ ซึ่งมีค่า เท่ากับ หก จุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาที หกจุดหกสองหก คูณ สิบ กำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาทีนะครับ ซึ่งบางเล่มก็อาจจะใช้ หกจุดหกสองห้า คูณ สิบ กำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาทีก็ได้ และ F อย่างที่บอกนะครับ F เท่ากับ หกจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ กำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ อันนี้คือเราเราได้ ค่าของตัวแปรจากโจทย์สองตัวแล้วจากนั้นเราก็ แทนในสมการ epsilon เท่ากับ เอช เอฟ นะครับ บรรทัดที่สามเห็นว่าเมื่อแทนลงไปนะครับ epsilon เท่ากับ h ก็แทนด้วย หกจุดหกสอง หก คูณ สิบ กำลังลบสามสิบสี่ จูลวินาทีนะครับแล้วก็คูณกับความถี่นะครับ หกจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ เอาสามสี่คูณกันนะครับ หกจุดหกสองหก คูณ หกจุดห้าศูนย์ ก็จะได้ สี่สิบสามจุดศูนย์หกเก้า คูณ สิบ ยกกำลัง ลบยี่สิบ อันแรกนะครับได้ลบยี่สิบก่อนนะครับ แต่การตอบ คำถามฟิสิกส์นั้นนะครับตอบให้มี ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเป็นเลขตัวเดียวที่ไม่ใช่เลขศูนย์เพราะเราก็เลื่อนจุดนะครับจาก สี่สิบสาม จุดศูนย์หกเก้า เป็น ลดลงเป็น สี่จุดสามศูนย์หกเก้า นะครับ สี่จุดสามศูนย์หกเก้า เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังข้างหลังก็ต้องลดลง จาก สิบกำลัง สิบยกกำลังลบยี่สิบ เป็น สิบกำลังลบสิบเก้า นะครับ อย่าลืมนะครับเลขชี้กำลังของ เลขยกกำลังที่มี ติดลบนะครับที่ติดลบ ที่มีลบข้างหน้านะครับ ยิ่งตัวเลขมีค่าน้อยยิ่งมีค่ามากใช่ไหมครับตัวนี้อย่าลืมนะครับเพราะเรียนหลายคนก็ มีปัญหาในการเลื่อนจุดแบบนี้มาโดยตลอดตัวนี้ก็ให้ระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ควอนตัมพลังงานของ เครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ หกจุดห้าศูนย์ คูณ สิบกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์นะครับมีค่าเท่ากับ สี่จุดสามหนึ่ง คูณ สิบยกกำลังสิบเก้า จูลอันนี้ก็ปัดขึ้นนะครับจาก สี่จุดสามศูนย์หก ตัวนี้ก็เกินห้าไปก็ปัดเป็น สี่จุดสามหนึ่ง คูณ สิบยกกำลัง ลบ เก้า จูลนะครับ โอเคครับถ้าเรียนคนไหนที่ สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจไหนก็ ถาม มาใน stream ของ Google Classroom เลยนะครับ ขอบใจเรียนทุกคนที่ ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ